สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ คุณผู้ชมกำลังชมรายการฟันธงวาไรตี้นะคะดำเนินรายการโดยแก้วนพเก้าสิทธิ์โหรฟันธงค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นตรงวันตรงกับวันจันทร์วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรงนะคะ และแน่นอนค่ะ เมื่อคุณผู้ชมพบกับแก้วแบบนี้ในช่วงแรก ก็เตรียมปากกาขึ้นมาจดเลยวันฤกษ์งามยามดีประจำสัปดาห์นะคะ ในวันนี้โดดเด่นมาก เพราะว่ามีอยู่วันเดียวแล้วก็เป็นวันที่เป็นมงคลประจำเดือนมากจริงๆค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันพุธค่ะ ขึ้นหนึ่งข้ามเดือน สิบสอง ปีมะโรง ที่บอกว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดี เพราะว่าในวันนี้นะคะ ตรงกับวันของเงินจากพระจันทร์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแจ่มใส คิดดีทำดีแล้วห้ามทะเลาะกับใครนะคะ ทำกิจกรรมใดๆอันเป็นมงคลในวันนี้เนี่ย ถ้าทำด้วยความตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ วันฤกษ์งามยามดีของเงินจากพระจันทร์เนี่ยจะตรงกับเวลา ห้านาฬิกาสิบสามนาทีหรือตีห้าสิบสามนาทีค่ะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ เตรียมเอาสตางค์ใส่กระเป๋าค่ะ แล้วก็บวกลบไปอีก สิบสอง ชั่วโมง คุณผู้ชมจะต้องไม่ใช้เงินในกระเป๋านี้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะเอาเวลากับที่คุณผู้ชมเอาสตางค์ใส่กระเป๋าเนี่ยเป็นเวลาที่คุณผู้ชมสะดวกก็ได้ โดยบวกลบในการที่จะไม่ใช้เลยเนี่ยไป สิบสอง ชั่วโมง อย่าใช้ในสตางค์ในกระเป๋านั้นเนี่ยเป็นอันขาดนะคะ แล้วก็อธิษฐานค่ะ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้มีเรื่องดีๆผ่านเข้ามาก็จะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับชีวิตของผู้ชม คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณผู้ชมไม่ได้ติดภารกิจอะไรค่ะ ก็สามารถไปร่วมพิธีทำบุญขอเงินจากพระจันทร์กับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะคะ ได้ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีค่ะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยนอกจากอาจารย์ลักษณ์จะทำพิธีขอเงินจากพระจันทร์แล้วนะคะ ยังจะมีพิธีทำพิธีทักษิณานุปทานให้กับเด็กทารกที่ถูกทำแท้งนะคะ แล้วก็วิญญาณที่ไร้ญาติขาดมิตรที่วัดบัวขวัญอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่ครบรอบร้อยวันนะคะ ของการทำบุญอุทิศให้กับดวงวิญญาณของเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ลักษณ์ได้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนะคะ อุทิศให้ดวงวิญญาณของเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง รวมทั้งทำการฌาปนกิจณวัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีเนี่ยโดยจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาตามที่แก้วได้ขึ้นภาพให้คุณผู้ชมทางบ้านดูเนี่ยนะคะ แล้วมาวันนี้เนี่ยก็ครบ หนึ่งร้อย วันแล้วค่ะ ในวันที่ สิบสี่ นี้นะคะ ก็หาโอกาสไปร่วมพิธีขอเงินจากพระจันทร์ ไหว้พระอธิษฐานจิตนะคะ บวงสรวงเทพพระราหูทรงครุฑ ขอพรจากเทพพระจันทร์ รวมทั้งยังได้ทำบุญครบร้อยวัน เพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณของเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง และดวงวิญญาณของเด็กเร่ร่อนทั้งหลายทั่วทั่วราชอาณาจักรนะคะ ถือว่าเป็นวันดีและเป็นวันที่เป็นมงคลมากๆค่ะ ใครว่างก็สามารถไปร่วมพิธีได้ที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ก็คือ หกโมงเย็นถึง สามทุ่มใครว่างก็ไปพบกันได้ค่ะ นี่ก็คือข้อมูลดีๆนะคะสำหรับในช่วงแรกของรายการฟันธงวาไรตี้ ส่วนช่วงหน้าค่ะ เช่นเคย แก้วก็เตรียมตัวพยากรณ์สดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรศัพท์เข้ามาในรายการนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าห้าหกหนึ่ง สอง ค่ะ แก้วพยากรณ์ให้กับคุณแบบสดๆเลย หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกจะโทรมานะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้ค่ะ ส่งเข้ามาถามในรายการนะคะ โดยการพิมพ์ V ค่ะ เว้นวรรค เอฟ ที แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะคะ พร้อมกับชื่อของคุณและหนึ่งคำถามที่คุณอยากรู้ค่ะ ส่งเข้ามาที่ สี่แปดสาม แปดสามเจ็ดเจ็ด นะคะ แก้วก็จะตอบคุณผู้ชมโดยผ่านการส่ง เอส เอ็ม เอส อย่างนี้ในรายการให้คุณผู้ชมเหมือนกัน ส่วนช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงที่สาม ช่วงฟันธงมหาเศรษฐีก็จะต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเทวดาประจำวันเกิด สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแก้วก็ได้ให้ข้อมูลไปถึงเทวดาพระพุทธทรงช้างแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเทวดาพฤหัสบดีนะคะ จนกระทั่งถึงเทวดาพระเกศรวมถึงเคล็ดลับที่มาที่จะบอกให้คุณผู้ชมอีกมากมายในช่วงที่สามนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมเตรียมติดตามนะคะสำหรับในช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้าพบกับช่วงฟันธง ดอท คอม นะคะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นนิมิตหมายที่ดีแห่งการปฏิบัติธรรม และการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้น พร้อมกันในหลายประเทศ เช่นประเทศอินเดีย ประเทศศรีลังกา ประเทศพม่า และประเทศไทย เนื่องในโอกาสพิเศษตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ พุทธศาสนิกชนในประเทศต่างๆ ได้มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นทั้ง mvtv จึงขอเรียนเชิญ พุทธบุตร พุทธธิดา มาร่วมโครงการพุทธชยันตรีตามรอยพระบาทพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมแทนคุณปุพการี ที่พุทธภูมิ ประเทศอินเดีย พุทธคยา ณ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเวลา เจ็ดคืน แปด วัน นำโดยดรแม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรม เดินทางวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ พุทธศาสนิกชนที่ประสงค์เข้าโครงการปฏิบัติธรรม ร่วมเดินทางกับดรแม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรม ท่านสามารถสำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ mvtv ทัวร์ เวลาทำการท่านสามารถติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นอกเวลาทำการท่านสามารถติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์แปดเก้า หกเก้าสาม สี่เก้าเก้าเก้า
พระนางซูสีไทเฮา ราชินีที่อยู่เหนือบัลลังก์มังกร จักรพรรดิเงาแห่งราชวงศ์ชิง ผู้เจรจาว่าความข้อราชการหลังม่านไม้ไผ่ พระนางซูสีไทเฮา ผู้ทรงพระปรีชาเฉลียวฉลาด ผู้อยู่ท่ามกลางการลุกรานของมหาอำนาจ จุดเปลี่ยนของราชวงศ์ที่เลื่องลือ ผู้มีบทบาทการยึดครองในสมัยสงครามฝิ่น พระนางซูสีไทเฮาในรูปแบบ ดี วี ดี มีจำหน่ายแล้วในราคาพิเศษ
ชาวจีนรู้จักและยึดมั่นในเรื่องของฮกลกซิ่วมานานแล้ว และด้วยความเคารพนับถือฮกลกซิ่วเป็นเทพสามองค์ ซึ่งเชื่อกันว่าเทพสามองค์นี้จะประสิทธิ์ประสาทความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์และความยั่งยืน จึงมีการเชิญเทพทั้งสามมาไว้บูชา โดยจัดไว้ในที่สูงและมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อเดินเข้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ปกป้องคนในบ้านและเสริมสร้างบารมีสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อในวันนี้ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ รับองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วสีทองไว้บูชาทันที สนใจติดต่อขอซื้อภาพยนตร์ชุดฮกลกซิ่วเทพแห่งโชคลาภอำนาจวาสนาได้แล้ววันนี้ ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามได้ที่ ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สนับสนุนโดยบริการฟันธง ดอทคอม บริการใหม่ล่าสุดจากอาจารย์ลักษณ์ที่คุณสามารถตรวจดวงชะตาได้ทุกวันตลอดปี โดยไม่เสียนาทีละ เก้า บาท โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง สอง สอง
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงฟันธง ดอทคอม ค่ะ ก็เช่นเคยแก้วไม่รอช้านะคะ ก็เริ่มต้นที่ เอส เอ็ม เอส จากคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะ คุณจุมพลค่ะ เกิดวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ เวลา ห้านาฬิกาหรือตีห้าค่ะ ถามเข้ามาว่า ความรักเรื่องความรักจะเจอเนื้อคู่ไหม ผูกดวงแล้วนะคะ ผูกดวงตามลัคนาเวลาที่เกิดนะคะ คุณชุมพลคุณจุมพลนะคะ เป็นคนเกิดลัคนาราศีกัน ตอนนี้อายุอานามก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะคะ เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุก็ ยี่สิบเก้า ปี คุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างจะอาภัพรักและอาภัพคู่พอสมควร และในช่วงเมื่อ สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะคบใคร อยู่กับใคร หรือว่ามีความรักกับใครที่เป็นสัมพันธภาพในเชิงชู้สาวเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เป็นปีที่ความรักยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เป็นต้นมา ก็มีเกณฑ์ของการเลิกรา พลัดพราก หย่าร้าง ก็เป็นช่วงจังหวะที่ยังไม่ได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่แท้ ที่สำคัญตามดวงชะตาของคุณจุมพลเนี่ยดวงนี้เนี่ยนะคะ ดาวคู่เนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดี คือจะต้องมีอายุที่มากกว่าคุณ มากกว่าคุณอาจจะหน้าแก่กว่าหรืออายุมากกว่าอย่างน้อยๆสัก สองถึงสาม ปี ดวงชะตานี้เนี่ยส่วนมากมักเจอเพื่อน หรือเวลาไปงานปาร์ตี้ไปงานสังสรรค์หรือเพื่อนหรือการเข้าสังคมเนี่ยจะชักนำผู้หญิงมาให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีหรืออาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราคิดแล้วดาวความรักก็เป็นวินาศกับดวงชะตาด้วย ดวงแบบนี้เนี่ยควรจะมีคู่แบบลับๆ แล้วก็ไม่เปิดเผย ในที่นี้คือหมายถึงว่าให้มีความรักแบบเป็นส่วนตัว อย่าเอาเพื่อนหรือเอาใครหรือเอาคนนอกมายุ่มย่ามวุ่นวายกับชีวิตคู่ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจุมพลควรจะทำงานก่อน เพราะในปี ห้าห้าห้าหก เนี่ยอย่าห้าห้าห้าหกเนี่ยยังเป็นปีที่ยังไม่ได้สมหวังในเรื่องความรัก ถ้าเกิดถามว่าจะเจอเนื้อคู่ไหม จะมีโอกาสเจอในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงนั้นจะมีโอกาสเจอและลงเอยกันแบบฉับพลัน ซึ่งการฉับพลันนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากการมีน้องหรือท้องก่อนแต่ง เพราะฉะนั้นคุณจุมพลต้องระวังด้วยระวังให้ดี คือถ้าพร้อมก็โอเค ตอนนั้นอายุ สามสิบ กว่าๆถ้าพร้อมก็โอเค แต่ถ้าไม่พร้อมก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีใครในช่วงนั้น ก็อาจจะเจอใครบางคนที่ถูกใจ แต่ถ้าเกิดคบใครอยู่ก็ระมัดระวังเรื่องการตั้งครรภ์หรือการตั้งท้องเนี่ยให้ดีๆนะคะ นี่ก็คือ เอส เอ็ม เอส แรกค่ะของคุณจุมพลนะคะ ท่านต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ที่สองนะคะ คุณวันชัยค่ะ ถามมาเรื่องความรักเหมือนกัน คุณวันชัยนะคะ เกิดวันที่ สิบห้า ค่ะ เดือนสิงหาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ เวลาเกิดไม่ได้ให้มานะคะ แก้วก็ดูตามวันที่เกิดไปก่อนเนาะ ตามวันที่เกิดนะคะ คุณวันชัยค่ะ เกิดราศีสิงห์ ถ้าถามเรื่องความรักก่อน เรื่องความรักของคุณวันชัยเนี่ย ในช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงที่ คุณยังจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องงานไปก่อน ยังจะต้องเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดรักใครหรือชอบใครเนี่ย มันจะมีปัญหา ปัญหาอะไร ปัญหามือที่สาม ปัญหารักสามเศร้า ปัญหารักซ้อน เป็นจังหวะที่ความรักเนี่ยมันยังไม่ได้ลงเหมาะแก่การลงเอย หรือว่าจะลงตัวในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากจะให้คุณวันชัยเนี่ยนะคะ รอให้ผ่านกลางปีหน้าไปก่อนดีกว่า คู่ของคุณเนี่ยเป็นราหู เพราะฉะนั้นราหูมีลักษณะเป็นยังไง ช่างสังเกตจับผิดเก่งขี้หึง จู้จี้จุกจิก ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยจะตรงกับดวงชะตาของคุณมากกว่า และถ้าเกิดว่าคุณมีคู่เนี่ยในช่วงประมาณกลางปีหน้าเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณมีความสุข เพราะฉะนั้นอยากให้คุณวันชัยเนี่ยอดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆปีหน้าเจอแน่นอนนะคะ ตอนนี้แก้วก็รับสายคุณผู้ชมทางบ้านบ้างนะคะ มีสายเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณทรงพล
สวัสดีครับผม
คุณทรงพลโทรจากจังหวัดไหนคะ
พิจิตรครับผม
พิจิตรนะคะ คุณชุมพลวันนี้จะพยาให้แก้พยากรณ์เรื่องอะไรคะ
จะถามเรื่องเนื้อคู่หน่อยครับพอดียังไม่มีคู่ครับผม
เสียงสดสดใสๆอย่างนี้ยังไม่มีคู่นะ
ครับผม
ขอทราบวันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ
ยี่สิบสองมีนาสองห้าหนึ่งสามครับ
ยี่สิบสอง มีนา สองห้าหนึ่งสาม นะคะ เวลาเกิดค่ะ
ตีสองห้านาทีครับผม
ตีสองนะคะ
ตีสองห้านาทีครับ
ตีสองห้านาทีนะ
ครับผม
คุณทรงพลตามลัคนาเวลาที่เกิดนะคะ คุณเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลาตีสองห้านาทีนะคะ
ครับผม
ตามลัคนาเวลาที่เกิดคุณเป็นคนเกิดราศีธนู นะคะ ราศีธนูคืออย่างนี้ ตามดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเนี่ยคือดาวพุธ คู่ครองของคุณจะต้องเป็นคนที่อายุน้อยหรือเด็กกว่าคุณ
ครับ
อาจจะไม่มาก อ่อนแก่กว่ากันไม่มาก ต้องช่างพูดช่างเจรจา นะ เป็นคนน่ารัก ทีนี้ตามดวงของคุณเนี่ยดาวคู่ไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าครอบครัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีคู่เมื่อคุณมั่นคง หรือการที่คุณจะมีคู่เนี่ยคุณจะต้องอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตของคุณเนี่ยให้การยอมรับและชีวิตคู่ของคุณก็จะมีความสุข นะคะ จุดจังหวะของการเจอคู่นะคุณคุณทรงพล
ครับผม
ในปีนี้เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี ห้าสิบห้า ถึงปี ห้าสิบหก เนี่ยยังไม่ได้เจอกับคนที่ถูกใจ หรือใครที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้อยากจะให้คุณพิจารณาดีๆและประคับประคองไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เป็นจังหวะที่เจอคู่แท้
ครับผม
จะให้ดีนะคะ คุณทรงพลจะต้องให้ผ่านพฤษภาคมปีหน้าไปก่อนเพราะอะไร เพราะว่าดาวแห่งโชคลาภคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะยกจากราศีพฤษภเข้ามิถุนเล็งดวงชะตาของคุณ เอาเป็นว่าในช่วงนั้นคุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจสมหวังในเรื่องความรักแล้วมีเกณฑ์ของการลงเอย
ครับผม ครับผม
อดทนรอหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สายต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณต้อม
ครับสวัสดีครับ
คุณต้อมคะโทรจากที่ไหนคะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพคะ
อ่าอยู่พระโขนงครับ
อยู่พระโขนงนะวันนี้คุณต้อมจะถามเรื่องอะไรคะ
เรื่องการงานกับเรื่องโชคลาภครับ
เอาเรื่องไหนก่อนคุณ
การงานครับ
เอาการงานนะถามว่า คุณต้อมคะ
ครับ การงานครับเกี่ยวเกี่ยวกับการเอ่อเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งครับ
ค่ะ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะขอทราบวันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ
หนึ่งสิงหาคมสองห้าศูนย์สองครับ
หนึ่งสิงหาคมสองห้าศูนย์สองนะคะ
ครับ
เวลาค่ะ
อ่าเวลาสิบสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
บ่ายสองนะคะ
ครับ
สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ตามดวงชะตาของคุณต้อมนะคะเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสองนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองนะตามลัคนาราศีเกิดของคุณคุณเป็นคนเกิดลัคนาราศีตุลถ้าถามอย่างนี้ก่อนเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงระยะสั้นก่อนนะคุณต้อมนะในช่วงตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางประการเกิดขึ้นเหตุผลเพราะว่ามีดาวเสาร์เข้ามาทับลัคนาของคุณดาวเสาร์ตัวนี้ทำให้เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้ามีการปรับหรือเปลี่ยนตำแหน่งจะมาพร้อมกับความเหนื่อยหนักและการถูกกดดัน
ครับ
ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยตามดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณที่จะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนมันจะอยู่ในช่วงหลังจาก ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้าไปแล้ว
อ๋อครับ
หากแต่ว่าในช่วงนี้มีการเปลี่ยนจริงๆมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ทำให้คุณกดดันหรือมีภาระหรือมีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ที่แน่ๆในช่วงนี้สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือหนึ่งการมีปัญหาหรือการมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่การถูกมองข้ามหรือผลงานของคุณอาจจะถูกดองแต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆถ้าจะถามหาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีหน้าเมื่อผ่าน
ครับ ครับถึง
ยี่สิบเก้า พฤษภาไปแล้วมันจะเป็นจังหวะที่ดีแล้วการงานของคุณจะเดินหน้ามากกว่านี้
อ๋อครับ
ในช่วงนี้คุณอดทนประคับประคองไปก่อนนะคะถ้าเกิดมีความกดดันหรือเหนื่อยหรือถูกเจ้านายจับผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณอดทนไปก่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยการงานของคุณดีกว่านี้แน่นอน
ครับ ครับผม
นะคะขอบคุณนะคะคุณต้อม
อ่าเรื่องโชคลาภถามได้ไหมครับ ถามนิดเดียวครับ
เรื่องโชคลาภเหรอคือจริงๆแล้วเนี่ยในรายการของเราให้ถามหนึ่งคำถามเดียวเนาะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงคุณต้อมจะถามอีกทีรบกวนโทรเข้ามาใหม่ได้ไหมคะ
ได้ครับผมครับ
นะคะขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สายต่อไปนะคะสวัสดีค่ะคุณสมยศ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณสมยศโทรจากที่ไหนคะ
สมุทรปราการครับผม
สมุทรปราการเหรอแล้วเมื่อวานคุณแผ่นดินไหวหรือเปล่า
อ๋อเมื่อวานไม่ไม่รู้สึกอะไรครับ
ที่คุณไม่รู้สึกใช่ไหม
หาเมื่อวานทำงานช่วงผมทำงานตั้งแต่บ่ายสองยันหกโมงเช้านะครับ
ตอนเช้ายังไม่ตื่นใช่ไหมเนี่ย
อ่าเมื่อเช้าเมื่อเช้านอนตื่นประมาณเที่ยงนะครับ
อ๋อก็เลยไม่รู้เลยเนาะ
ครับผมฮะ
วันนี้ให้แก้พยากรณ์เรื่องอะไรคะ
จะสอบถามเกี่ยวกับการเงินโชคลาภอะครับ
การเงินกับโชคลาภนะคะขอทราบวันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ
ครับ อ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบมีนาสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ
ยี่สิบมีนาสองพันห้าร้อยสิบสี่เวลาเกิดค่ะ
สิบสามจุดสามศูนย์
สิบสามจุดสามศูนย์ นะคะบ่ายโมงครึ่งนะ
ครับผมครับ
ถามเรื่องโชคลาภนะคะ
ครับผม
คุณเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตามดวงชะตาคุณเกิดลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ตามดวงของคุณเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีดาวพฤหัสบดีกุมจุดเกิดนะ จริงๆตามดวงของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่า ตั้งใจทำงานหรือใช้ความรู้ ในการทำมาหากินเนี่ย หมายถึงว่า ได้เงินจากการทำงานเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการเสี่ยงโชคหรือลาภลอย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณถามหาโชคลาภก่อน ในช่วงปีนี้เนี่ยนะคะ ก่อนวันที่ก่อนวันที่ สิบ ธันวาคมเนี่ย คือตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเนี่ยนะคะ เรื่องของการเงินของคุณยังไม่ค่อยดีนักเหตุผล
ครับผม
เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยดาวราหูเนี่ยยังโคจรทับจุดเกิดของคุณ จึงเป็นเหตุทำให้เกิดหนึ่งรายจ่าย ความวุ่นวายมีปัญหาอีลุงตุงนางเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ แต่พอผ่านจากวันที่ สิบ ธันวาคมไปแล้วเนี่ยสภาพคล่อง ทางการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้น
อ๋อครับผม
แต่ตามดวงชะตาของคุณมันบ่งชี้ได้ชัดเจนนะ ปัจจุบันคุณอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ็ด เดือนนะคะ
ครับผม
ตามดวงชะตาของคุณบ่งชี้ชัดเจนว่าดวงของคุณจะได้เงินจากการทำงาน เพราะดาวการเงินของคุณมากุมจุดเกิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจทำงานทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เงินจากช่องทางนั้นมากกว่าที่จะหวังรวยจากเรื่องของโชคลาภนะคะ
ครับผมครับ
ก็ให้ตั้งใจทำงานนะ แต่ถ้าเกิดคิดอยากจะเสี่ยงโชคเนี่ย หลังจากวันที่ สิบ ธันวาไปก็ค่อยคิดนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สายต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุนิดา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสุนิดาคะ เสียงเบามากเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินแก้วนะคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
โทรจากจังหวัดไหนคะ
จากศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษนะ คุณสุนิดาถามเรื่องอะไรคะวันนี้
ถามเรื่องลูกสาวจะมีโอกาสได้พบลูกสาวไหมคะ
ตอนนี้ลูกสาวคุณเหรอ ลูกสาวคุณหายไปหรือว่าพลัดพรากจากกันไปตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
ไม่ค่ะ คือเลิกกับสามีค่ะ แล้วก็สา
อ๋อแยกกันใช่ไหมคะ
ค่ะ และลูกไปอยู่กับสามีนะคะ และสามีก็กีดกันไม่ให้พบค่ะ
อ๋อ ก็เลยถามว่าจะมีโอกาสได้พบเจอลูกไหมนะคะ ขอทราบวันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ
ค่ะ
เวลาเกิดทราบไหมคะคุณสุนิดา
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะคะ งั้นแก้วดูตาม วันที่เกิดนะ
ค่ะ
ตามวันที่เกิดนะคะ คุณสุนิดาเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
คุณสุนิดาเป็นคนเกิดราศีมีน คุณเป็นคนเกิดราศีมีน คืออย่างนี้คุณสุนิดาตามดวงของคุณเลยเนี่ย แหม เอางี้ แก้วให้กำลังใจคุณนะ คือตามดวงของคุณเนี่ย คุณมีดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์เนี่ย กุมจุดเกิด ตามดวงของคุณเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีชีวิตคู่ หรือแต่งงานเร็ว หรือมีคู่เมื่ออายุน้อยเนี่ย ชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ย เป็นจังหวะที่จะไม่ค่อยสมหวังหรือไม่ค่อยราบรื่น คุณสุนิดาฟังอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
ฟังอยู่นะคืออย่างนี้นะคะมันเป็นถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานเร็วตามดวงของคุณก่อนมันจะเป็นจุดจังหวะที่ชีวิตของคุณในเรื่องของการครองคู่เนี่ยไม่ค่อยราบรื่นแต่ถ้าเกิดถามว่าจะมีโอกาสได้พบเจอลูกไหมแก้วจะให้คำตอบกับคุณว่านับตั้งแต่ช่วงเมื่อผ่านนะคะเมื่อผ่านวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้านะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้านะคุณคิดหวังสิ่งใดคิดอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องที่ดีนะคุณหาโอกาสไปทำบุญขอพรจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันเป็นปีที่คุณมีโอกาสจะได้รับโชคดีถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าปรารถนาอยากจะพบเจอลูกเนี่ยคิดดีทำดีไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีโอกาสได้พบเจอตามที่ปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
นะคะในปีนี้คุณสุนิดาต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆก่อนนะ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุกข์ทรมานมาพอแล้วนะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมาเนี่ยสสถานการณ์ในเรื่องครอบครัวหรือชีวิตคู่ของคุณเนี่ยในความรู้สึกของคุณมันเริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่ปลอดโปร่ง
ค่ะ
นะคะแต่แก้วอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพบเจอลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณอดทนรอนิดนึงในช่วงกลางปีหน้าเนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนให้กับคุณ คุณสุนิดาฟังอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ฟังค่ะ
คุณสุนิดาแก้วให้กำลังใจคุณนะอย่าเพิ่งเป็นทุกข์นะเพราะว่าจริงๆแล้วตามดวงของคุณเนี่ยเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเปราะของดวงชะตานะแต่จริงๆคุณก็ยังมีเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องดีๆให้กับชีวิตอย่างเช่นในดวงคุณเนี่ย ดาวการเงินของคุณโดดเด่นมากนะถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจทำงานหาเงินเนี่ยคุณก็จะมีสตางค์มีเงินไหลมาเทมาทุกๆคนมีปัญหาเรื่องชีวิตนะคุณสุนิดานะอยู่ที่ว่ามากน้อยแล้วแต่บุญกรรมแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะนี้คุณอยากจะเจอลูกในช่วงนี้ขอให้คุณตั้งใจทำมาหากินก่อนตั้งใจทำงานแล้วในช่วงกลางปีหน้าสิ่งที่คุณคิดหวังจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำบุญไหว้พระบ้างหรือเปล่าคะ
ไปทุกวันค่ะ
อย่างนี้ตัวคุณเนี่ยมีดาวเสาร์ราหูทับลักษณ์นะคือทับลักทับราศีเกิดของคุณแก้วแนะนำได้ไหมให้คุณไปไหว้พระเนี่ยคุณแก้วแนะนำคุณคุณฟังไหม คุณสุนิดาคะ คุณสุนิดา คุณสุนิดาอยู่ในสายหรือเปล่าคะ